เฮ็ดแจก ขึ้นอ้อยวะ
เอา
ยัดเดียว
แมวอ้วน
ขึ้นอ้อย
Channel
หายเลยจัดเลย แบบรำดาบเลย
แยกในเพลงอนนท์นะ
เอ้ยสุดยอดไอ้ช่วงเชงช่วงเชงเลยสุดยอดเลยเอ้ยสุดยอด โอ้ยังกับหนังญี่ปุ่นมาโถ เอ้ยสุดยอดเลย เอ้ย ท่านโดน ถือขา
เออ
เฮ็ดให้หัวร้อนเลยมันฮ้อน
เออ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ นี่ เอ้ยกระบวนท่านี่เขาเอิ้นไว้อย่างกระบวนท่านี่นะ
สังวะ เพลงกระบี่พิชิตมาร บ่แม่น
เพลงอนนท์
อันนี้เพลงกระบี่พิชิตอ้อย
อ๋อ
แยกเพลงอนนท์
เฮ้ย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  เฮ้ย
จุบจุบ จุบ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 โอ้โว้โอ้
ตัด
ปาดเก่งเถอะวะถ้าได้ตัดอยู่นี่เบิดปลาได้ผู้เดียวแล้วเลย
อืม
ตาย
นี่เราเบิด เบิดยัง เปี้ยง
เอาถ้าฟังเปียง
เขาสิว่าเอาบ้าอีกแล้ว
<laughs>
นั่งเบิ่ง
เพลงว่าเพลงอนนท์
อ๋อ
ฮอดเท่าใด
เฮ้ยบ๊อบ
ฮอดแถวใด
เฮ้ย
เฮ็ดผู้เดียวโลดสิไปเอาใต้ผมบอกขายน่ะ
อย่าเห็นมีดร้อนนะ
เออ
อย่าเห็นมีดร้อนนะแล้วฟงมาพี่นะ
คัดของแล้วคัดของแนวใด
โอ้
เฮ้ย
ยคล่องคล่อง
อ๋อ
เออ
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ็ดร้อนเดี๋ยวถือขา
อืม โอ้ตัดได้สิมือมือละร้อยเศร้าเนี่ยไว้ที่หลังเลย
มีแล้วมีแล้ว
ไปข้างหลัง
ร้อยเศร้าบาท
โอ้ตัดเก่งปะเนี่ยให้ไปตัดอ้อยสดเนาะสร้างดีปะเนี่ย
เงอรำดาบเพิ่นเพิ่น
โอ้
แจ้งไปซื้อได้จักเป็นสื่อใส่
คือพูดถือทางมัน
แจ้งอย่างเดียว
เอามานั่งหัวหลอกกันซื้อ
เนาะ ออกงานไปก่อน
ต่อให้ต่อให้
อืม
อ่านี่จุ่มนี่คือว่าเอา นี่ไหม
เอากับแถวคนนี้ดิ
บอก
ไว้
บ่แม่นดอกมาเอามาเอาขึ้นมาเอา
เล้งตรงมาแล้วเนี่ยถอดแว่นมึงดู
กลับมาเอา นี่แม่มาเอาแม่
ขึ้นมาเอา
เนี่ยมาเอาอีกสองหาวเนี่ย
เอามันก็ยังจะหลายแถวเถอะ
เอา
เอา เนี่ยมันรำดาบตัวหน้ากล้องไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โห
สุดยอดไอ้ชงเชงชงเชง เออมีร้อน
เว้ย โอ้เขาปลอดภัยบ่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
มือกล้องเนี่ยต้องใส่เหตุการณ์อะไรจังหน่อยเนี่ย เดี๋ยวมีดร้อนใส่
อาจจะอาจจะเจอเพลงกระบี่มีดบินได้นะ
มีดล้วนล้วนมือ
โอ้ตัดใบให้กองไว้อีก
มันจะสะอาดนะ
นะ
อืม
ผสมปนเปกันไป เฮ้อ
อืม
เออเออ อ่าโดนแล้วแล้ว โดนแล้วเรียบร้อย
แมวอ้วน Channel